พี่อูฝากมาให้
นม
birthday ย้อนหลังหนึ่งวัน
ให้กินหมด กินให้หมดเลย
เซต
เปลี่ยนไปแล้วกัน
มันเป็นเซตเดียวกับสร้อยไปดูเอา ไอ้ไม่ใช่จิ๊
บอลเล่นเฮลิคอปเตอร์พังหรือยัง
ยังไม่ได้เล่น
เล่นแล้วเล่นในห้องอ่ะเล่นกับแมวอ่ะ
เพราะของพี่พังไปแล้ว
แล้วก็ไม่กล้าเล่น
เฮ้ยแต่จริงๆมันได้ซักสูงสอง
มันเล่นได้
ก็ได้นะ
สองสามชั้น
กล้าเล่นไง กลัวแบบ
ชนเพดาน
แต่เล่นแล้วใช่ไหม
รอบด้าน
ของดิของ
เป็นไร
ไม่ของพี่เอ
ไม่เป็นไร
พี่จอยมีเล่นไหน ความมีเล่นไหนยังไงวะ
นึกว่าจะร้องไห้อีก
มันไม่ร้อง อ๋อ วันนี้ใช่ป่ะเมื่อคืน ปิดหน้าปิดตาอยู่
ไม่เป็นตาก็รู้แล้ว
ที่ไหน ไปค่ะ เค้กอร่อยมากอยาก
เออ
พี่มีลงชื่ออย่างวันอาทิตย์อ่ะ วันที่2อ่ะ
นี่มันร้องเก่ง
บ๊ายบาย
ชนะกันเลย ชนะกันด้วย อีกแล้วเยอะ
จำได้ยัง จำได้แล้ว
ที่ร้องไห้เยอะที่สุด
แล้วก็พี่มันลืมแล้ว
เห็นไหมเห็นไหม
ไอ้นี่ที่อะไรพวงมาลัย
ทำไมต้องพวงมาลัยด้วย
น้องชอบพวงมาลัยให้เขาก็เลยเรียกว่าพวงมาลัย
ครับผม4 2
ใส่ถุงป่ะ ใส่ถุงป่ะ จะได้หิ้วง่าย
ฉันอยากให้เป็นวอลเปเปอร์ใช่ไหมเนี่ย
ไม่อยากก็ไป ไม่เห็นหรอก
ๆหน้าลิฟต์ตรงไหนอะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรค่ะ
มีน้ำใจ
พี่เต้มาช่วยพี่แพรอยู่
ทีนี้มีเงิน
วันนี้เต้นรอดไหม
ฮะ
วันนี้เต้นรอดไหม
รอด
ซ้อมใหญ่เลยข้างหลังอ่ะใครก็ไม่รู้
อืม
เต้นเลย
ไม่ รอดสิ รอด
แต่รถศิลปินอยู่ชั้น 2B นะต้องไป
ฉันรอชั้นนี้แล้วกัน
รถศิลปินก่อน
ยังไงก็ต้องตามฉันต้องกลับไป รถฉันอยู่ชั้นนี้ นี่ฉันรอในรถนะ แล้วเดี๋ยวลงมาแล้วกันรถเซียวี
นะฮะ
ส่งหน้าลิฟต์ไปเนี่ย
มอบรองเท้าเลยครับ รองเท้านี่ถ้าเกิดใส่เกินเที่ยงคืนมันจะกลายร่าง
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเป็นรองเท้าซินเดอเรลล่า
เดี๋ยวรออยู่ชั้นนี้นะ เดี๋ยวรออยู่ชั้นนี้รถอยู่ชั้นนี้บอส
จะล็อกเข้าได้ใช่ไหม
ครับ ครับครับ
ดีจัง
ติดน้องด้วย
รถรัศมีกล้องอะไร
รัศมีกล้อง
ต้องพี่คาด จำได้ไหมคะ
ต้องเดินไปอีก
เหมือนกันเลย ต้องตามหาคนอื่นกันจำไม่ได้
เที่ยงกี่โมง
เอา อุ้ย
เปียกเอียง
มีอย่างนี้ด้วยนะมีสับขาหลอกด้วยนะ
เออใช่ พรุ่งนี้มีอะไรนะ
พรุ่งนี้ประชาสัมพันธ์พรุ่งนี้ก็พี่บอส
อ๋อ ประชาสัมพันธ์ พี่ต้น
กับน้องต้อนเนี่ยนะจ๊ะพรุ่งนี้
แกอย่าพูด
ซอยอารีใช่ไหมฮะคุณเล็กพรุ่งนี้ฮะ พรุ่งนี้จะได้ไปหากินอะไรแถวซอยอารี พี่บอสพรุ่งนี้พี่บอสจะไปออกรายการกับพี่ต้อน
อ๋อ
ฝากดูแลพี่ต้อนด้วย
พี่ต้นไม่ได้ดูแลว่าเหรอ
ฝากดูแลด้วย
เดี๋ยววันนี้จะไปเขียนข่าวให้ดีๆ
อ่า
เข้าใจยังเข้าใจยัง
ฝากดูแลด้วยนะ
พี่บอสเข้าใจยัง
ครับผมนะครับ
พยายามชวนพี่ต้นคุยนะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย